วันนี้เราก็มาทานข้าวต้มค่ะ นะ มีข้าวต้ม กับปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนต้มนะฮะ ต้มแบบใส่ข่า วันนี้อากาศเย็นค่ะ ต้องทานอะไรร้อนๆ แล้วก็หมูมีหมูกระเทียมพริกไทยนะคะ เราก็มี แชรี่ค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ แชรี่จะไปช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ข้าวต้มนี่ก็ทานร้อนๆเลยค่ะ นะคะ นี่สำหรับคนถ่ายไม่ออกนะคะ มะละกอค่ะ แล้วจะ ถ่ายคล่องค่ะ มีความสะดวก อืม อืม ปลาแซลมอนก็มีโอเมก้าทรีนะคะ จะให้ ทำให้มี ไขมันดี ใน ร่างกาย หมูนี่ก็กินแค่หายหายอยากนะคะ แต่ปลานี่จำเป็นค่ะ ปลาแซลมอน ช่วยให้ไขมันดี อินซูลินทำงานได้ตามปกตินะคะ หมูนี่ก็แบบกินนิดๆหน่อยๆให้มันหายอยากนะคะ เพราะอยากใช่ไหม อืม แต่ปลาก็ทานเข้าไปเลยนะคะ มีปลาหมึกหวาน มีปลา กรอบๆนะคะ อืม วันนี้อากาศเย็นค่ะ รู้สึกเย็น เดี๋ยวจะต้องไปใส่กางเกงละ ตอนใส่กระโปรงนะมันขาเย็น เมื่อคืนนี้รู้สึกเหมือนกันค่ะว่า นอนนอนอยู่เนี่ย รู้สึกว่าอากาศเย็น ต้องเอาผ้าห่มมาห่ม ตื่นมาหายใจฟึดฟัดนิดหน่อย นะคะ อืม แชรี่ตอนนี้แพงมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็กินนิดๆหน่อยๆค่ะ กินพอเป็นกระสายยา เราไม่กินแบบให้อิ่มอ่ะ อยากจะกินให้อิ่มเนี่ยมากินมะละกอ มะละกอ นะคะ มะละกอนี่